ครับอ่าต่อเนื่องนะครับ อ่ามาดูนะครับมาชมมาชมนะครับ อันนี้ด้านล่างนะ นี่นะมาดูใกล้ๆนะสังเกตนะสังเกตให้สังเกตถึง ผมอันนี้เป็นต้นชมพู่นะครับถ้าเห็นตุ่มเล็กๆอย่างนี้นะครับ นะมันเริ่มจะติดดอกแล้วจะเริ่มจะติดดอก อันนี้ฮะมันเป็นติดดอกบ้างนะฮะอันเนี้ยให้ใช้ อ่าสูตรสองกับตัวเคียร่า นะครับสูตรสองกับตัวเคียร่าเพราะอะไร นะครับตอนนี้เพราะว่ามันยังไม่เห็นลูก นะครับต้องการให้มันติดดอกให้หมดก่อนนะครับเคียร่า นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูข้างบน นะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างบนติดตามอยู่ข้างบนว่าอ่ามัน มันจะลูกมันดกขนาดไหนนะครับ เออ อ่าเดี๋ยวเราติดตามดูข้างบนเลยนะครับ นี่นะฮะอันนี้เป็นมะกรูด เนี่ยก็พยายามถ่ายนะฮะแล้วก็ก็ให้ความรู้นะฮะอันนี้ยังเป็นมือใหม่อยู่นะครับ กล้องอาจจะยังไม่ชัดมาก อ่านี่ ครับผม ขึ้นมาบนบ้านนะครับ อ่านี่เป็น